มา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 ครับมา โอเค <coughs> หล่อมากอะเนาะ ครับ เดี๋ยวพี่ขอเรียกคนดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวรอคนดูแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้มาแบบฉายเดียวเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ มากับ คือต้องบอกว่าเขาก็ดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนกันนะครับสำหรับ EVEREST นะฮะ นะไม่แพ้ Raptor เลยนะครับ ใครที่ได้ขับ EVEREST ก็สุดยอดแล้วนะครับสำหรับรถ 7 ที่นั่งนะ รถ SUV นะครับผม สะดวกสบายสุดๆนะครับคันนี้ดุดันด้วยนะครับ มาเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ผมน้องได้ AK Car นะครับ พบกันเหมือนเดิม เวลาเดิมนะครับ อาจจะ late นิดนึงนะครับ ลูกค้าเยอะมากนะครับ วันนี้เนาะ วันนี้ผมเอาตัว เจ้า EVEREST นะครับ ปี 2019 นะครับผมรถมือเดียวนะครับ ปี 2019 รถมือเดียวนะ ตัวนี้ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เป็น EVEREST 2.0 Bi-Turbo นั่นเองนะครับผม 2.0 Bi-Turbo 10 speed นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 180 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวให้ลูกค้าชมนะครับ สวยมากพี่นะครับ สวยมาก กระจังหน้าตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ ตัว 10 speed พี่ดูให้ดีนะครับ อย่าซื้อผิดรุ่นนะครับ ต้องดูให้ดีกระจังหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ กันชนหน้านะครับ ทุกอย่าง minor change หมดเลยนะครับผม นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วผมฝากแชร์ด้วยนะครับ ผมฝากแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มา คันนี้นะครับ คันนี้เดี๋ยวเราเปิดราคาก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะได้ดูราคาแล้ว น่าสนใจนะครับผม คันนี้ เราตั้งราคาไม่แพงนะครับ เราตั้งอยู่ที่1,180,000 บาทเท่านั้นนะครับ1,180,000 บาทนะครับ พี่จัดเต็มฟรีดาวน์84 งวด พี่ผ่อนแค่ 19,000 บาทนะครับผม เศษ 400 นะครับ โดยประมาณนะครับ 19,400 นะครับ 7 ปีนะครับ จัดไฟแนนซ์ที่ 10,000 เอ้ย1,180,000นะครับ1,180,000นะครับ ยังไม่พอนะครับ ลูกค้าที่ดูไลฟ์สดนี้นะครับสำหรับเจ้า EVEREST คันนี้ รับส่วนลดทันที 30,000 บาทนะครับ รับส่วนลดสูงสุดถึง 30,000 บาทนะครับ ยังไม่พอสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมฝ้ายเดือนแห่งความรักนะครับ ของเรามี ลุ้นรับรางวัลใหญ่นะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ เราจะ รับพร้อมกับวันที่สลากของรัฐบาลออกก็คือหวยออกนั่นเองนะครับ เราจะมาลุ้นกันวันที่ 15 เนาะวันที่ 15 นะครับ สำหรับโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์นะครับ ลูกค้าจองเพียง 500 บาทนะครับ พี่รับไปเลยขับฟรี 90 วันนะครับ ขับฟรี 3 เดือนนะครับ พี่ไปจ่ายอีกทีนู่นประมาณเมษานะครับ ต้นเมษานะครับ พี่มาลุ้นรับทองคำอีกนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะ ส่วนอของเรื่องรางวัลนะครับของทองคำเนาะเราต้องสงวนให้เฉพาะเดือนกุมภาใช่ไหมฝ้ายโอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวรถต่อนะครับผม มา คันนี้เราอยู่ที่ EVEREST นะครับ ขับ 4 4 wheel นะครับ เป็นตัว Titanium Plus นะครับ 4WD นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ 2.0 10 สปีดนะครับ มา เริ่มที่ข้างหน้าก่อนเลยเนาะไฟเนาะ ด้านหน้าที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้กระจังหน้าดูแปลกๆขึ้นปะ ข้างในตรงนี้จะสลับเป็นลายรังผึ้งนะครับ สีดำ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ เขาเพิ่มเป็น 3 ก้าน ดูเรียวขึ้นนะครับ พลิ้วขึ้นนะครับ ไม่ต้านลมนะครับ พร้อมกับโลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่เลยนะครับผม มาลงมาข้างล่างหน่อยนะครับ ด้านหน้านะครับ เฉพาะด้านหน้าของเขาจะมีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์จะมีรอบคันด้วยนะคันนี้นะครับ เฉพาะด้านหน้าจะมีอยู่ 4 จุดนะครับ เซ็นเซอร์เนาะ1 2นะครับ 3 4 จุดตรงนี้นะครับผม เขาจะให้มาครบเลยนะครับผม นี่ไฟหน้าโคมไฟหน้านะครับ โคมไฟหน้าของเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยนะครับ สามารถปรับไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับผมนะ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะด้วยนะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างเนาะ ขอโทษทีสิ ด้านหน้ามี6จุดดิ เซ็นเซอร์เนาะ นับไม่ถึง ตรงนี้เป็น 4 นี่เนาะ ใช่ไหมครับ 6 จุดนะครับ เฉพาะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามี 6 แล้วนะครับ ปลอดภัยสุดๆนะครับ สำหรับรถคันใหญ่รับรองมุมอับนี่คือไม่ต้องห่วง คือเขามีเตือนให้นะครับ ตรงล้อนะครับ ส่วนล้อแม็กนะครับ ล้อแม็ก คือพัฒนาจากโฉมเดิมนะครับ ที่ยังไม่ใช่ minor change นะครับ ล้อเดิมของเขาถ้าลูกค้า ศึกษามานะครับ ของเขาจะเป็นแม็ก ก้านจะตรงๆหน่อยทื่อๆหน่อยตันๆหน่อยนะครับ จะเป็นก้านโตนะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นก้านเล็กนะครับ แล้วก็เป็นสี two-tone ด้วย นะครับ แม็กขอบ 20 นะครับ สวยมาก ออปชันล้อมันพอดีนะครับ ขับดีขึ้นนะครับ นะครับ มาดูด้านข้างก็จะมีตัวนี้นะครับ ที่ เป็นโลโก้นะครับ Bi-Turbo นั่นเองนะครับ นี่จะต้องมีโลโก้ตัวนี้นะครับ Bi-Turbo นะครับ ขยับขึ้นมาบนหน่อยนะครับ นี่กระจกมองข้างจะเป็นตัวครอบโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในจะมี เขาเรียกว่าอะไรไฟ
เซ็นเซอร์อะ
เซนเซอร์นะครับ ก็เป็นเซนเซอร์กระจกซ้ายขวานะครับ จะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะ ตัวนี้นะฮะ เวลารถแซงซ้ายขึ้นมา มันจะมีสัญญาณสีส้มนะครับ เตือน เราจะเห็นจากด้านในได้ชัดนะครับ มีเสียงด้วยนะครับ ติ๊ดๆเหมือนปะ
เหมือน
นะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ ลูกค้า ข้างล่างที่เห็นอยู่เป็นบันไดข้างนะครับ ปกติแล้วมันจะเป็นสีล้วนนะครับ มันจะมีโครเมียมเพิ่มมาทำให้แบบ ดูแบบ ดูดันขึ้นปะดูดันปะดูแข็งแรงปะเดี๋ยวพี่ลองขึ้นดู เห็นไหมครับ ผมน้ำหนักเยอะอยู่นะ นี่นะครับ นี่นะครับต้องของแท้นะถ้าของเทียมนี่อ่อนนะครับอันนี้ของเดิมโรงงานแข็งมากนะครับ นี่สวยเลยนะครับมือจับด้านบนเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมแล้วก็เขาจะมี keyless ให้เป็นตัว ปลดล็อกนะครับตรงมือจับได้เลยทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ หล่อสุดๆนะครับ มาด้านหลังกันหน่อยด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับก็ปรับแต่งขึ้นมานิดหน่อยนะครับสำหรับตัว Minor Change เนาะก็จะมี สีตัดกันก็คือกันชนท้ายก็จะเป็นสีเทานะครับมีไฟทับทิมให้นะครับข้างบนก็จะเป็น LED แล้วนะครับไฟท้าย LED นะครับ ไฟท้าย LED เดี๋ยวพี่ลองเปิดให้ลูกค้าดูสักหน่อยครับไฟท้าย นะครับ ไฟออกปะ หล่อปะหล่อปะ นี่นะครับ นี่บอกเลยว่า เปิดไฟท้ายมานี่คือแบบ คือสไตล์อเมริกันอะ นะครับสไตล์อเมริกันนะครับนี่มีเฟอร์รารี่สีแดงเพิ่งออกมาด้วยนะครับนี่ขับเร็วมาก <laughs> เร่ง speed ไปแล้วนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมีตัวเอเวอเรสต์นะครับเป็นโครเมียมตัดกับสีตัวรถเลยนะครับ มีกล้องด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ พี่ต้องดูให้ดีนะครับลูกค้านี่ฝั่งด้านซ้ายเขาจะติดว่าเป็นไทเทเนียมนะครับ ไทเทเนียมนะครับมีโลโก้ไทเทเนียมนะครับแล้วก็ฝั่งขวาของเขาจะเป็นตัว 4WD นะครับ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ 6 จุดเหมือนกันนะครับผมตรงนี้เป็นตัวลากจูงนะครับ นี่ไหนๆก็ไหนๆเราเปิดด้านหลังให้ลูกค้าดูก่อนเลยเนาะ นี่ตัวนี้เป็นออโต้นะครับ เป็นออโต้นะครับ เป็นออโต้ด้วยนะครับเป็นเซ็นเซอร์นะ เป็นเซ็นเซอร์ออโต้นะฮะ โอเคครับ สำหรับตัวไทเทเนียมนะครับเป็นตัวไทเทเนียม Titanium Plus นะครับ ของเขานะครับถ้าตัวท็อปสุดจะมีสลูปนะประตูท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวปรับเบาะแถว3นะครับ ตัวปรับเบาะแถว3เขาจะมีตัวปรับเบาะมาให้เป็นไฟฟ้าเลยนะครับซึ่งจะเหนือกว่าทุกๆรุ่นที่เป็น SUV นะครับ นี่ ปรับแยกซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ จ้าป่ะ เนาะ เรียบเลยนะครับเนี่ย นะครับก็คือ เขาออกแบบมาแบบพื้นเรียบมากถ้าพับไปแล้วนะแล้วก็ตรงกลางก็พับเรียบด้วยนะครับอีกตอนหนึ่งเดี๋ยวผมลองพับให้ดูนะครับ นี่ <coughs> นี่ฝ้ายเรียบปะ นะครับ จะเป็นระนาบไปด้วยกันเลยนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่แบบว่า สายแคมปิ้งอ่ะ คือถ้าเป็นพี่นะ พี่จะพับ แล้วค่ำไหนนอนตรงนั้นได้เลย <laughs> เหมือนโดนไล่ออกบ้านป่ะนะเดี๋ยวจะพับให้ดู อะไรนะครับ
บอกกะโอ้ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แหละ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวต้องทำให้ลูกค้าเห็น ว่ามันประมาณไหนนะ โอเค <coughs> นี่นะครับ ก็ผมกำลังเปิดสลูปนะ เปิดสลูปนะครับ นี่เห็นป่ะฝ้าย
ไม่รู้
นี่ว่ามันเหมาะแค่ไหนนะครับลูกค้า คือเป็นรถ SUV ที่แบบว่า คือให้มาแบบ เต็มจริงๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเราจะนอนตรงนี้นะครับ คือเราจะนอนตรงนี้แล้วเราจะนอนดูดาวได้เลยเห็นไหม ปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับ ลูกค้าที่แบบว่าทำงานต่างจังหวัดนะครับต้องวิ่งรถบ่อยๆอะไรเงี้ยนะฮะต้องวิ่งรถไกลๆนะครับเหมาะมากนะครับถ้าเกิดเปิดโรงแรมไม่ทันทำไงอะเนาะนอนในรถไปเลยนะครับ ก็สามารถปรับหน้าต่างข้างบนเปิดรับอากาศได้ข้างล่างปิดหมดเลยนะครับ สบายเลยนะครับมา ปิดก่อนเนาะ นี่ หล่อจริงๆนะครับ นะ วิธีพับคืนนะครับก็ ดึงคืนแบบนี้ได้เลย นะครับแต่วิธีพับเบาะแถวกลางนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าพับ แค่เอนอย่างเดียวอ่ะ มันจะได้แค่นี้นะ แต่ถ้าเราจะให้มันเรียบอ่ะพี่ต้องบีบจากข้างล่างนะครับตรงนี้ ใช้มือบีบแบบนี้นะครับ บีบปุ๊บมันก็จะลงมาแบบนี้เลยข้างบนนะฮะ แบบนี้นะครับวิธีใช้นะครับ อีกทีนะครับปึ๊บ เท่ปะ นะครับ
พี่ต้องซื้อสักคันแล้วแหละ
ใช่ไหม
ใช่
เผื่อโดนไล่ออกบ้านมา <laughs> เดี๋ยวไปดูเครื่องก่อนไหม หรือว่าข้างในก่อนเลย
เอาข้างในก่อน
ข้างในก่อนเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมืดเดี๋ยวเร่งหน่อยเนาะข้างในนะครับก่อนจะขึ้นไปนะครับตัว EVEREST ตัวนี้ให้ตัวเบาะไฟฟ้ามาเรียบร้อยนะครับลูกค้านี่ มีไฟส่องเท้าด้วยนะครับ นี่ไฟส่องเท้านะครับ หล่อเลยนะครับ แล้วก็ ประตูนะครับ ประตูจะมีตัว center lock อยู่ตรงนี้นะครับ นะมือเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะครับมือจับตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับผมมา น้องจะขึ้นฝั่งนี้ไหม เดี๋ยวให้ตากล้องสุดหล่อผมขึ้นไปก่อน มา ลูกค้าที่ดูอยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาเลยเดี๋ยวผมให้แอดมินส่งให้นะครับ นี่นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ก็คือเบาะ ทางซ้ายทางขวาเบาะปรับไฟฟ้านะครับปรับเอนปรับสูงต่ำได้นะครับตามใจชอบเลยนะครับนี่ ขอปิดประตูหน่อย กระจกนี้คือเปิดสุดได้เลยนะครับ ไปได้อีกนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ เหมาะมากอะสำหรับไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าไปสายแคมป์เรารับลมได้เต็มที่เลยนะ เนาะ นะครับ เอาไว้รับอากาศนะครับด้านนอกนะครับนี่ มาถึงคอนโซลหน้านะครับเราเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ <coughs> หน้าจอของเขาก็จะมีคือระบบมันเยอะมากนะ ถ้าฝั่งขวาเนาะ ก็จะมีตัว อันนี้เป็นเรือนไมล์นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นบอกกิโลเมตรนะครับเลขไมล์ของเราย้ำเสมอของ AK Car ของเขาเช็คประวัติย้อนหลังได้นะครับที่ศูนย์ได้ทุกสาขานะครับเราขายไมล์แท้เท่านั้นเนาะ ตอนนี้รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ 61,026 กิโลเมตรนะครับผม ตรงนี้ที่เปิดอยู่ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเบรกระยะหน้านะครับตั้งได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น cruise control นะครับระบบล็อกความเร็วนะครับ สามารถปิดเปิดได้ตรงนี้เลยนะครับมันจะเปลี่ยนไปตรงนั้นเนาะ ตั้งเตือนระยะหน้านะครับ1 2 3 4นะครับนี่ เตือนให้เบรกได้นะครับ ส่วนด้านขวานะครับจะเป็นปุ่มเปิดไฟนะครับไฟหน้า ด้านขวาจะเป็นปุ่มปรับเปิดปุ่มเปิดปรับไฟหน้านะครับ นี่นะครับก็ ปิดเปิดตรงนี้นะครับตั้งเวลาปิดเปิดได้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับเป็นไฟตัดหมอกอันนี้จะเป็นตัว สั่งเปิดประตูท้ายจากด้านในนะครับ ออโต้นะครับกดจากข้างในก็ได้เนาะที่เราเปิดเมื่อกี้นะครับข้างหลังเนาะ หล่อมากพี่ที่สำคัญตัวนี้เป็น 4 wheel ด้วยนะครับ นี่ให้ลูกค้าดูปุ่ม 4 หน่อย นี่นะฮะเป็นตัว 4 wheel นะครับพี่ปรับได้หลายโหมดนะ ปรับได้หลายโหมดถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้ 4 หนักนะครับถ้าติดลมพี่สามารถใช้ล็อกเฟืองท้ายได้นะครับให้ข้างหน้ามันตะกุยได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็น 4x4 โลก็คือ 4 หนักนั่นเองนะครับย้ายมาอยู่ตรงนี้เนาะตัวนี้ก็เป็นกันเลื่อนกันลื่นนะครับนะอันนี้เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านั่นเองนะครับ นี่ได้ตัว map นะครับเป็น Navigator มาเรียบร้อยนะ นี่นะครับ ซูมได้นะขยายได้นะครับ ซูมได้ขยายได้นะครับ ใหม่มากนะครับดูริ้วรอยข้างในดูสภาพการใช้งานวิ่ง 60,000 โลนะครับ ลูกค้าดูรถมือสองนะครับต้องดูให้ละเอียดเนาะของเราย้ำเสมอนะครับรถเดิมๆเอามาให้ลูกค้าดูสดๆนะฮะได้มาปุ๊บไลฟ์เลยนะครับล้างแล้วมาจอดเลย เราคัดสภาพรถที่สวยเท่านั้นนะครับมาขายเนาะ มาให้ลูกค้าชมนะครับ นี่นะครับสมุดรับประกันนะครับสมุดรับประกันคู่มือการใช้งานนะครับครบนะ ครบนะครับ โอเค สำหรับกุญแจของเจ้าตัว EVEREST ตัวนี้จะเป็นรีโมทตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับ สามารถกดเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้เลยนะครับ นี่นะครับหล่อมาก เกียร์10 speed นะครับดูด้านข้างนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งที่เปลี่ยนเกียร์นะครับ ลูกค้าบางคนยังไม่รู้เนาะว่าเอ้ย10 speed มันเข้าเกียร์ยังไงนะครับให้กดเอานะครับมีบวกกับลบนะครับ สามารถเข้าปรับเกียร์ได้เลยจะสั่งเกียร์ manual ล้วนๆลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถศึกษาได้ปรับได้นะครับได้หลายแบบเลยสำหรับ EVEREST คันนี้เนาะ <coughs> ไป เดี๋ยวมันจะมืดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องต่อเลยนะครับ ว้าวเลยนะครับผมนี่หน้าตาห้องเครื่อง ย้ำอีกทีนะครับคันนี้ EVEREST 2.0 Bi-Turbo นะครับ Titanium Plus นะครับ 4WD ใหม่มาก นะครับสำหรับรถวิ่งแค่ 60,000 โลนะครับพี่ดูนะครับ เราย้ำตลอดนะครับให้ดูจุดสำคัญก็คือจะมีเรื่องหัวน็อตนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ตัวเชื่อมนะครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับกลมๆพวกขอบยางนะครับฝากระโปรงหน้าสามารถแงะดูได้เลยนะครับ ดูเส้นดูฝากระโปรงได้นะครับ ไม่มีจิกนะครับไม่มีชนนะครับนี่ นะครับ ให้ไล่ไปเลยนี่ลูกค้านะครับ ท่านใดยังแบบ ดูรถไม่เป็นนะครับ ทางเรามีบริการยินดีพาลูกค้าไปที่ศูนย์นะครับศูนย์บริการลูกค้าเลือกเองได้เลยนะว่า อยากเอารถไปเช็คประวัติที่ศูนย์ไหนนะครับในเชียงใหม่นะครับ ไว้ใจที่ไหนบอกได้เลยเราไปที่นั่นได้เลยให้ลูกค้าไปเช็คที่ศูนย์เองได้เลยนะครับผมนะดูหน้าตาห้องเครื่องสวยมากนะครับ Bi-Turbo นะครับสีแต้มชัดทุกจุดนะครับนี่ ข้อตรงข้อต่อนะครับสังเกตให้ดีนะครับ เล็กๆพวกนี้นะครับเขาจะมีสีแต้มหมดนะครับนี่ พวกท่อพวกอะไรต่างๆเนาะ มันเป็น mark จากโรงงานนะครับ mark จาก QC นะครับตอนเขาประกอบผลิตนะครับผมทุกชิ้นส่วนเนาะ สวยมากนะครับสวยมากแก้มข้างนะครับ หัวน็อตแก้มนะครับนี่ข้างในนะครับดูร่องดูลึกนะครับ ดูนะครับหัวน็อตเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้หัวน็อตด้านซ้ายเนาะเมื่อกี้ด้านขวานะครับ สุดๆนะครับคันนี้สำหรับเจ้า EVEREST ตัว Bi-Turbo นะครับ 2.0 4WD นะครับผม Titanium Plus นั่นเองนะครับมา <coughs> วันนี้เราเอามาแค่1คันนะครับ แต่จริงๆเรามีรถเข้ามาเยอะมากนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจดูรถ รุ่นไหน ที่ยังไม่เคยเอามาไลฟ์นะครับ สามารถแจ้งเข้ามาได้นะว่าอยากให้ดูรถคันไหนเป็นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ ของเรานะครับ มีบริการเซ็นสัญญาฟรีต่างจังหวัดนะครับ ส่งมอบรถถึงที่นะครับ ไม่มีคิดค่าบริการลูกค้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญของเราถ้าเกิดว่ารถถึงมือลูกค้านะครับ ถ้าไม่ happy นะครับ รถไม่ตรงปกพี่สามารถไม่ต้องรับรถนะครับ ตีรถส่งกลับคืนได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทนะครับผม ไว้ใจได้นะครับ สามารถเช็คประวัติต่างจังหวัดได้ ถามว่าเฮ้ยรถอยู่เชียงใหม่นะครับ สามารถ เอาไปเช็ค ที่ไหนดีอะฝ้าย สุพรรณนะศูนย์ฟอร์ดสุพรรณได้ไหมได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องขับรถไป เราส่งสำเนารถเลขตัวถังเลขคัสซีให้ลูกค้านะครับ เช็คได้ประวัติเขาลิงก์กันทั่วประเทศนะครับเนาะที่สำคัญของ AK Car ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับ เรานำรถเข้าศูนย์บริการนะครับฟอร์ดเข้าศูนย์ฟอร์ดเลยนะครับ Honda เข้าศูนย์ Honda นะครับ มีใบเสร็จทุกคันนะครับ ที่นี่ทำอะไรมีใบเสร็จทุกคันนะครับ ชัดเจนนะครับผมนะลูกค้าสามารถขับ จาก AK Car เอาไปขับอย่างเดียวเลยครับ รอ maintenance รอบต่อไปได้เลยนะครับ เราดูแลให้ก่อนเนาะ นะครับสำหรับดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นของเราก็เริ่มต้นที่ 1.99 เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ 1.9 ก็สามารถถามได้เลยว่า เงื่อนไขแบบไหนนะครับ ต้องทำแบบไหนนะครับ ถึงจะได้ดอกเบี้ยตรงนั้นนะครับ เราจะมีคำตอบให้ลูกค้านะครับ ผมสามารถถามเข้ามาได้ก่อนเนาะในส่วนของเรื่องโปรขับฟรี 90 วัน ท่านใดอยากได้ขับฟรี 3 เดือน แจ้งก่อนนะครับ ขอกรุณาแจ้งก่อนว่าอยากได้โปรขับฟรี 3 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจัดให้นะครับผม ออกรถ0 บาทนะครับ ใช้ได้กับที่นี่นะครับ ยังใช้ได้เหมือนเดิมขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ลูกค้านะครับผมค่าประกันทุกอย่างเราจัดให้นะครับสำหรับเจ้า EVEREST คันนี้ยังมีส่วนลด 30,000 บาททันทีนะครับลุ้นรับรางวัลด้วยทองนะครับ รางวัลใหญ่ กลางเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับรางวัลกันสำหรับลูกค้าที่จองรถซื้อรถภายในเดือนนี้เท่านั้นนะฮะโอเค งั้น ใกล้มืดละงั้นเดี๋ยวผมขอ ลาเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูว่า มีที่ปรึกษากันไหน เอาคันไหนมาไลฟ์ต่อนะครับ มาให้ลูกค้าดูนะครับ สดๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันนะครับ กับ AK Car นั่นเองนะครับ เวลาเดิมนะครับ วันนี้ผมน้องได AK Car ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ